สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม My Love JJ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love JJ 598 Channel ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้เพิ่มมาดูคลิปคอมเมนต์ทักทายกัน My Love JJ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ และก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วย อาจจะตอบช้าหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ในคลิปนี้ My Love JJ จะนำเสนอนะคะ พรานที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะที่พาขึ้นนะคะ เขาตามหาน้องในวันนั้นนะคะ แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟัง แล้วก็มาฟังคลิปเสียงของผู้นะคะ ที่เป็นน้า นะคะ ที่นั่งไลฟ์สดนะคะ พูดเกี่ยวกับนะคะ การตามหาน้องว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันมีอะไรให้เราจับพิรุธได้มากมายนะคะ มาดูกันเลยค่ะทุกคน วันนี้ลมแรงนะคะ
น่าจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเอง เพราะไม่มีร่องรอยของผู้ใหญ่ พาขึ้นไป
กันที่ไปเห็นนี่มี สองสามคนเขาวิจัยเบิ่งนะ
วิเคราะห์กัน
วิเคราะห์จาก มองเด็กน้อยหนังวิดใบตองเล่นฉีกใบตองเล่นนะมันเบิดปัญญาเบิดทางไป
ตรงไหนอะใกล้ศพ
ตรงข้างก้อนหินไกลศพเป็นยอดหญ้า เล็กๆใบตองหญ้าเพกแต่เรานั่งซีกเล่นเป็นเล็กน้อยเบิดนั่งเล่น
เขาได้ถ่ายรูปลงไหม
บ่ได้ถ่ายแล้วเขาก็ไปเห็นกลางคืนเนาะเขาก็เบิ่งสำรวจดู
อ่า
โอ้โห คุณผู้ชมคะและกลายเป็นว่าประเด็นจากพรานเด่นเนี่ยค่ะ ร้อนถึงนายกระแตน้าชายของน้องชมพู่
ทำไมฮะ
ทั้งที่กระแตก็โดนทัวร์ลงอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์
อ่า
Facebook เอ่ยอะไรเอ่ยหลายเรื่องค่ะนี่ค่ะกระแตคนนี้น้องชายของแม่น้องชมพู่ที่บอกว่าร้อนถึงกระแตก็เพราะว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมคะกระแตเนี่ยสดผ่าน
ครับ
Facebook 14 พฤษภาคมในช่วงเย็น
อืม
ก็คือพูดถึงที่ยายตุลไปเจอรองเท้าแตะ ในช่วงเวลาที่สดผ่าน Facebook อ่ะกระแตพูดว่า น้องชมพู่หักกิ่งไม้เล่น
ครับ
คำถามคือ รู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไงเดี๋ยวลองฟังการสดผ่าน Facebook ของกระแตอีกรอบหนึ่งนะคะช่วงเย็น 14 พฤษภาคมนะคะ
รองเท้าที่แม่ได้ถ่ายไว้ในโทรศัพท์ครับรองเท้าที่ คนที่ผัวเมียที่ไปเจออยู่ที่บนภูเขาตรงกันนะครับ แล้วก็จะ มีขวดน้ำมี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับหักกิ่งไม้เล่น ทีนี้ คาดว่า รองเท้าที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับสองคู่ สองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมี พฤติกรรมก็คือถอดรองเท้าชิดกันอยู่ตลอดนะครับ เป็นคู่อยู่ตลอดไม่ติดรองเท้านะครับ ไปช้า ไม่มากนะครับ พอดี จุดเกิดเหตุอยู่บนเขา จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับ ทราบว่ามีฮอ ทราบว่ามีฮอขึ้นไปแล้วก็ ผู้ที่ พาตัวน้องขึ้นไปนี่ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ
เห็นไหมคะทุกคนนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในวันที่เจอร่างน้องนะคะ เป็นอะไรที่เราเอามาเปิดให้ฟังจะได้เข้าใจนะคะ ทุกคนใครที่ไม่เคย ได้ติดตามข่าวจริงๆจังๆก็จะไม่ค่อยทราบในเรื่องนี้เนาะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนเราก็เลยอยากเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าความจริงมันเป็นยังไงจะได้ไม่ต้องไปนะคะ ว่าหรือคอมเมนต์หรือด่าคนที่เขายังพิสูจน์ตัวเองได้ไม่ครบ เขาเรียกอะไรไม่ครบขบวนนะคะ ก็คือขบวนการยังไม่ได้ตัดสินอะไรออกมาเลยนะคะ มันสิตกเล่าเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ นะคะ ก็คือรอให้เขาพิสูจน์ความจริงนะคะ พิสูจน์ความจริงของตัวเองก่อน แล้วเราค่อยรอวันที่ศาลท่านตัดสินนะคะ เราจะไม่ไปละเมิดหรือล่วงนะคะ การพิพากษาของ ศาลนะคะ แต่เราจะเอาคลิปเก่าๆทางสื่อสารมวลชนที่ได้นำเสนอให้เราทุกคนได้ติดตามในคดีนี้ล่ะค่ะ ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องนะคะ มาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เราก็จะนำเสนอสิ่งนี้ให้ทุกคนได้เห็นว่า มันมีเหตุการณ์แบบไหนเกิดขึ้นบ้างในระหว่างช่วงที่ ทุกคนยังไม่ได้สงสัยนะคะ คนในครอบครัวนั่นแหละค่ะ มันก็จะมีการสงสัยคนในหมู่บ้านนะคะ จนกระทั่งมาวันหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่ได้บอกนั่นแหละค่ะว่า ถ้าเชื่อว่าคนเอาน้องขึ้นไป ไม่มีใครสามารถเข้าใกล้น้องได้ ก็เหลือแต่คนในครอบครัว จึงเป็นเหตุให้ว่า ได้มาสงสัยลุงนั่นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยว My Love JJ ก็จะเอาคลิปนะคะ ให้ฟังเกี่ยวกับคนที่ เจอเป็นผู้ต้องสงสัยใส่เสื้อสีส้มมาให้ฟังนะคะ คือมีการดักตรวจค้นเขา ตรงช่วงเขาที่เดินทางอยู่ข้างนอกนะคะ เขาไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านกกอกนะคะ แต่ว่าถูกสกัดแล้วก็ตรวจค้นเขา เดี๋ยวเราจะเอามาเปิดให้ฟังในคลิปหน้านะคะ นี่ก็คือเป็นคนแรกๆที่พ่อแม่สงสัยนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วอาจจะเป็นคนเดียวกันกับ ใครบางคนนั่นแหละนะคะ เดี๋ยว My Love JJ ก็จะเอามาเปิดให้ฟังทีหลังนะคะ ทุกคนในคลิปนี้ My Love JJ ก็อยากให้ทุกคน โฟกัสไปตรงคำว่านะคะ น้อง นะคะ นั่ง ฉีกใบไม้เล่น ฉีก กอเพกกออะไรนั่นน่ะนะคะที่อยู่ข้างๆน้องนั่นแหละ ที่ละแวกน้องนั่งนะคะ ก็คือความที่ว่ามันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วหิวก็หิวคิดอะไรก็ไม่ได้นอกภาษาเด็กนะคะ เราสงสารนะคะในส่วนนี้ แต่เราอยากจะชี้ให้ชัดเจนว่า ลุงป้าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือนะคะ มีส่วนกระทำกับน้องเลยนะคะ แล้วผู้เป็นน้าก็เอาสิ่งนั้นออกมาพูด ทั้งๆที่ตอนที่พูด ยังไม่ได้เจอร่างน้องด้วยซ้ำไปนะคะ รู้ได้ไงว่าหักกิ่งไม้เล่น อันนี้มันจึงมีคำสงสัยมากมายที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ส่วนตัวก็เชื่อว่าครอบครัว อาจจะไม่มีส่วนรู้เห็น แต่เมื่อวันที่ ขึ้นเขากันนะคะ ตอนเช้ามืดนั่นแหละค่ะ แล้วลงมาตอนเกือบ10 โมงน่ะ อาจจะไปเจออะไรบางอย่าง จนต้องเป็นลมเป็นแล้งนั่นแหละค่ะ ที่ My Love JJ เปิดให้ฟังในคลิปก่อนนั่นแหละ อาจจะเป็นลมเป็นแล้งไปแล้ว จนผู้เป็นแม่ไม่อยากให้ขึ้นไปในวันที่ 14 อีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าได้ไปเจอจนเป็นลมเป็นแล้งไปแล้วครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะ เลยไม่อยากให้ขึ้นไปอีกในวันที่ 14 เราจึงได้ยินคำเหล่านี้ออกจากปากคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะเอาคลิปของคนที่ถูกสงสัยนะคะ ต้นๆนั่นแหละค่ะ มาเปิดให้ฟังนะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้าด้วยนะคะ มาดิพีทของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์และก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้า FC สายลุงป้า หรือทุกๆคนที่ค้าขายทางออนไลน์ที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love JJ และก็ FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะ เงินทองก็ไม่ขาดมือนะคะ มีความสุขพร้อมครอบครัวมากๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ